มีชาตามปลายมือปลายเท้านะครับ เป็นแผลหายช้าเนาะไปผ่าตัดมาแล้วแผลหายช้าเหลือเกิน ถ้าเกิดน้ำตาลสูงมากๆ บางคนก็จะมีกินน้ำบ่อย หิวน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อย หรือไม่ก็อ่อนเพลีย ไม่มีแรง หิวบ่อย น้ำหนักตัวลด โดยที่ไม่ทราบสาเหตุครับ ถ้าปล่อยให้เป็นเบาหวานแล้วควบคุมไม่ได้นะครับ บางคนเป็นโรคหลอดเลือดสมองนะอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกมีโรคหัวใจเยอะขึ้น เช่นประสาทเสื่อมนะครับแผลหายช้า บางคนก็จะมีเบาหวานลงไตนะครับ เบาหวานขึ้นตาเป็นไปได้ครับ
ผู้ป่วยเบาหวานมีจำนวนสูงขึ้นทุกปีทุกปี สาเหตุก็เนื่องมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราที่เปลี่ยนแปลงไปจากอดีตนะคะ พฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ผิดเนี่ยก็ทำให้ตับอ่อนสร้างอินซูลินได้น้อยลง ทำให้ร่างกายนำน้ำตาลไปใช้ประโยชน์ได้น้อย ส่งผลให้น้ำตาลในเลือดสูง และไปทำลายอวัยวะต่างๆในร่างกายผลิตภัณฑ์เบาหวานที่ดี นอกจากจะมีคุณสมบัติลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้ว ควรจะมีคุณสมบัติในการฟื้นฟูตับอ่อน สมานแผล ต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบค่ะ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสำหรับเบาหวานที่ดีควรจะประกอบด้วยสมุนไพรดังต่อไปนี้ค่ะ กลุ่มที่หนึ่งเป็นสมุนไพรในการลดน้ำตาลในเลือด ซึ่งได้แก่มะระขี้นก พลูคาว และผักเชียงดา สามสมุนไพรนี้นะคะจะมีสรรพคุณในการลดน้ำตาลในเลือด ซึ่งสามารถลดน้ำตาลในเลือดโดยการทำให้เซลล์ตับอ่อนทำงานได้ดีขึ้น ทำให้เซลล์เนี่ยค่ะนำน้ำตาลในเลือดไปใช้ได้มากขึ้น และลดการดูดซึมกลูโคสจากลำไส้ ทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยค่ะลดลงแบบช้าๆค่อยเป็นค่อยไป จึงป้องกันภาวะช็อกจากน้ำตาลในเลือดที่ลดลงอย่างรวดเร็วได้ดีนะคะ สมุนไพรกลุ่มที่สองก็คือสมุนไพรที่มีคุณสมบัติในการฟื้นฟูเซลล์ โดยเฉพาะเซลล์ตับอ่อนให้กลับมาทำงานเป็นปกติค่ะ สมุนไพรเหล่านี้ควรจะมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระที่ดี ได้แก่ขมิ้นชันและเบอร์รี่ค่ะ สมุนไพรในกลุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นสมุนไพรที่ดูแลเรื่องแผลเรื้อรังค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานนะคะ มักจะเผชิญกับการเกิดแผลง่าย แต่แผลหายช้า สุดท้ายจะทำให้เกิดแผลเรื้อรัง และอาจจะเกิดการติดเชื้อจนเสียชีวิตได้ ดังนั้นค่ะ ควรมีสมุนไพรอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีคุณสมบัติในการสมานแผลที่ดี ได้แก่ มะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภก ซึ่งรวมกันเรียกว่าตรีผลา โดยเฉพาะมะขามป้อมนะคะ สมุนไพรตัวนี้จะมีวิตามินซีสูงมาก ซึ่งวิตามินซีจะไปช่วยทำให้เซลล์ไฟโบบลาสต์สร้างปริมาณมาก แบ่งตัวปริมาณมาก และผลิตคอลลาเจนปริมาณมาก ส่งผลทำให้เกิดการสมานแผลรวดเร็วและสมบูรณ์ค่ะ